เราในวันนี้ก็เลยปัดนี้
ไม่ได้
เออ เออให้เล่นหนึ่งคนอย่างเงี้ยมันชอบคานนะเนี่ยนาโนมันชอบคานแล้วเดี๋ยวนี้ไปอุ้มมันไม่ชอบไปอุ้ม แบบ
นาโน เอ อาจารย์ เอ เอ
อาทิอาทิ น้องนาโนคนสวย
นาโน
จบใจยัยจบใส่รูป จบใส่รูป
อาจารย์ จ๊ะเอ๋ เอ
ไอ้จ้ะไอ้จ้ะไอ้จ้ะ ไอ้จ้ะ
อ่าพูดด้วย
สาหร่าย
สาหร่ายแล้วอะไรอีก
สาย
ให้เราตัวก่อน มันอีกไหมลูกแม่ป้อนให้ไหม มัน อีกไหมคะ
ทำท่าทะเลนนะ
นั่นเปิดแล้วเมื่อก่อนเรามา
ทาดี ตรงไหน ตรงไหน